เอาให้เพิ่นเบิ่งเบิ่งเพิ่นนานาเบิ่งผลงานก่อน หกโมงแรงเมื่อบ่ได้เราอะ
หกโมงแลงก็ยอมนะมันนี่เนาะเอ้เดี๋ยวให้แล้วบ่
เออเนี่ยแต่ยังคั่วห้องน้ำมันเนี่ย
โอ้
น้ำปลาเนี่ย
ห้องน้ำอืม
วันยังสิเดินหออยู่
เพราะว่าต้องเดินท่อเดินหยังก่อน ห้องน้ำมัน
เบิ่งในตู้เอ้ยพลาดได้
โอ้ยเรา
แล้วบัดนี้มีแต่ว่าทั้งสร้างเพิ่นสิเด้งมือเทพื้น เดี๋ยวบ่อื่นก็บ่ได้มาเดี๋ยวเพิ่นหลังปีใหม่เพิ่นได้เราอะ สิมา แต่เบิ่งก็สิได้ทอดคันคันใดเรามื้อนี้ สิบ่ได้ยามเด้งมือแล้วเราอะ กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสู่ๆสุคนกะยินดีต้อนรับซ่องสบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยโดย มาพบพ่อในมื้อนี้เนาะทางสร้างเพิ่นว่าวันนี้เพิ่นสิ ดำเนินการเทพืชพ่อพี่น้องกันเลย โอ้เนาะ โอ้ ทรายนี่ก็คือสิมาแล้วนี่ทรายแห่นี่ก็ สิกำลังมาส่ง ยังอันใดติดรถแล้วยังอันใด ยังอยู่อยู่นี่ แรกว่าสิพ่อก็มันหลายเนาะพ่อพ่อไปพี่น้องเอ้ย อืมได้มา ขอเบิ่งก่อน นี่เรามาไว้ จ้าเอ <laughs> สบายดี ยังคือยังกลม ฮะ เอามืดปานนั่นเพิ่นบอก โอ้สบายดี ก็ว่ามีช่องอันนั้นไว้อันนั้นอยู่
มืดได้
อืม ผีดาวสัน สิเทห้องบ้านนี้ โอ้
แม่น
ทางทางนอกพี่ได้ว่าอะไรเนาะ
พี่จ๊อบแล้วครับปีใหม่แล้ว
ปิดจอบด้วยบ่นี่ อ่าเด้อ
ครับปีใหม่สิ
ปิดจอบมื้อนี้เลย
ค่าเดือน
ฮะ
มานั่งบ่
เออนักอยู่อ่ะ บอดยอดแล้วอ่ะอยากนอนเพี้ย
ว้านอนอยู่นอน
อ่าจะนอนเพียบาทนี่แล้วฮะ
<laughs> ซื้อสินงัวเผาแล้วก็ไอ้มาให้ทั้งอนายแม่น้องนิงเพิ่นเฮ็ดซอยจุ
จะได้กระเทือนกินต้มบอกว่า
โดย แล้วก็จีปะเตอันนาเจ้าก้อนหนึงแล้วก็ให้ทั้งสร้างก้อนอันทั้งเบิด ซื้อ เอาสิงัวเผาคักได้
อ่
โดย มาให้ชุมเจ้าห่อพัก
ก็ก็เลยเดินเดินในมาหน้าเมื่อประเด็นมาเพียงเรือดิ
<laughs> ได้มาตอนน้ำบ่บ่ได้มาเพี่ยเครือเพิ่นว่า
วันนี้จะมาเพียเลย
จะมาล่าง
ยังไปเงี้ยงยังไงล่ะ
ลาบก็กินด้วยแต่แล้วเราอยากนอนไปยัง
ไปมาเพี่บาดนี้ลาบกินแล้ว
ไอ้ย่างย่างย่างพอดีชำลานี่แล้วก็เห็น
เฮ็ดแจ่วจ้ำ
จำ
เห็ดแจ่วจ้ำ เนาะ ปกติแล้วลาบนี่กินได้น้อย แต่เฮาย่างมักมักกันเกลือเป็กนัวแล้วก็ย่างพอดีชำลา
อ่าขอบใจขอบใจ
โดย
เตรียมเตรียมเตรียม
อืมโห
เดี๋ยวจะบนทันโมง
<laughs> เตรียมแล้วเตรียมมันหน้าต้องห้องว่าวันนี้
แม่
อืมน้องพี่บัวานี่ประตูนี่นะ
เทว่านี่
เทวานี่นี่
เทตอนแรกว่านี่
โอ้
ลงมาเพื่อปรับดินเพื่อเอาดินเขา
เพื่อดินเขาเอา
เทตอนแรกว่านี่
เอาทรายมาปรับ
แม่นใช่แม่ดินแม่
อืมแล้วก็จี้ปะเตกินห้องท้องก่อนยังกินนอนนอนนอนเพียบ่แซ่บบ่
เอาแต่ใส่มันบ่ไหว อยู่ห้องห้องกันบ่
เอาแม่ไม่ไหม้แซ่บเลยเดี๋ยว
แล้วแต่นะผู้ใดอยากกินผู้ใดบ่อยากอ่ะ
โอ้ยอย่าอย่าอย่าให้ห้องน้ำกันนี่นะเนาะเพิ่งห้องก่อนจ้ะ
นี่เสียเปรียบบ่
อืมเสียเปรียบนะ
มันเจียบเปรียว
อ่ากินห้องเป็นหมูจ้ะ
อืม
โอ้มันของเชโน่วะนี่
วันนี้ วันนี้จงไม่เมียนะ
เซโน่ ของเซโน่เข้าเจ้าเก่าเจ้าเดิม
อืม
เขายังใส่ได้ก่อนนะมึงกินนี่ บริ ปสิมาแต่เช้าอยู่พอดีทั้งถ่าบอลมีเพิ่นอยู่ตลาด เพิ่นไปเฮือนบุญ แจกบุญบุญ
นี่ก็เขาไปขึ้นเฮือนแล้วมันขึ้นซ้ำ
แจกข้าว เนาะ
ขึ้นไม่เจ้าจะเจ้าเขาใส่อยู่ทำแมงทำแมงเอาทำแมงกับทำแมงเลยวะ
เลย
พอกะที่ไปก็ค่อยแล้ว
อันนี้สิเทสองห้องนี่มาปูนไปละ
สามห้องเหรอ
สามห้องเลยประตู
นี่
อืม
เดี๋ยวกินเช้านะ
นี่คือเอาทรายเนาะเอาทรายปั๊บ
อืมครับมันแน่
มันแน่นมาละ อันนี้คือไม้นี่เขาเทประมาณไม้นี่บ่
จะไม่นะจะไม่นะ
สามไม้
เอาเทจะไม่เนี่ยพอดูได้มันขึ้นแปดเซนใช่ไหม
โอ้ โอ้ย เงินครัวนี่พอได้หลังปีใหม่พอได้เนาะเงินครัวเนาะ
มันนี่แหละ
มันนี่เลยป่ะ
แม่น
อืม
ตาคืนกว่า
ใครขึ้นว่าสิอย่ามาแล้วมานี่แล้วสิ
ได้ขึ้นมาที่เมียนมาเนี่ยมันแล้วเรียบร้อยแล้วเลย เด้
กลับ
อุ่นอุ่น
อุ่นอุ่นอุ่น
แล้วไหนกินได้ดิ
อุ่นท้องอุ่นท้อง
กินอยู่ในทาง ยังไม่ได้กินยังไม่ได้โยกก็กองลงแล้ว
อืม <laughs> เราจะว่าแม่น้องหนิงเฮ็ดบ่แซ่บแท้วะล่ะเนาะ
มันต้องกองหมดแล้ว บ่ายโมงสิบสองโมงครึ่ง
พูดแล้ว
อืม อย่าตักเทลงบาดนี้ กลับมาหลังปีใหม่เพิ่นได้จะได้ติดบาน ทีละเทแล้วแล้วเฮาสิได้ซื้อบาทมาไว้บาทนี้
หรือมาก็เอาลงเลย ห้องน้ำห้องใน
โดย
แล้วไปพุทธจะลงแหละ
ขุดแล้วเนาะ
<laughs> มันมาคุดอยู่ที่ตู้
มาเขาก็ขุดเลย ข้าวเดียวหนึ่งลงเลย
นี่มันมาไว้แล้วมันก็สิลาดไปถอกเจาะเจาะเพิ่นเลย ตอนนี้พากันกินข้าวจี้ห้องท้องก่อน เอือบแล้วจังนัวว่าบ่เอือบมันกับบ่นัวเลย <laughs> เอือบคือปิ้งไงแล้วปิ้งพอดีสำลานี่
ดังไว้แทน
แล้วก็ซอย
ดังไว้แทนที่ดำๆนั่นนะทุกแล้ว
โอ้ยไม่ได้เป็น ให้ไม่ได้เป็น
อ่า
โอ้ย
มีแต่มักไหม้มักไหม้ใกล้อันน่ะเพิ่นสิสิบเอ็ดโมงปลายเพิ่นจังย่าง
โดย
ทำย่างตัวนี้มันก็เป็นไข่
โดย
อืม แต่ใส่ซอกนี่อยู่แต่ว่ามันมืดเนาะ
โดย
อืม
เพิ่นว่าสิเฮ็ดมื้อนี้ก็ได้เก็บออกเพิ่นก่อน
อืม
มาใช้มื้อเช้าตื่นไหม เช้านี้มาตื่นอีก
ไปไปโค้งออก เขาก็มีช่องอยู่ช่องอันช่องของเขามาแต่ว่ามันมันอยู่พืชมันเบียกมือแน่เนาะ
มันแดดบ่แห้งมันเลยบ่อยากแห้ง ถ้ามันแดดแห้งสิแห้ง
หากใส่ช่องนี้ได้ทำบ่ใส่ยังมืดตื้อๆแล้วนะฮะ เราสิว่าสิมันเดี่ยวมานี่ กลับมาหลังปีใหม่ก็จัง ขุดคุมห้องน้ำบัดนี้ขุดคุมห้องน้ำเอา ท่อยังลง
โดย
เรือแล้วก็ยิงมันตายอยู่
เนาะ ก็พอดีแหละ
การเขียดว่า
เจ้าเวนหา
อืม กันกบเลยมันเขียดได้ เอาไปเทมองมันโกนนะมองรถมันเหยียบนะ
โดย
เนาะไปเท ได้มองมันโกนมันยัง อืม เด็กมันแล้วเรามานี่
แกงน้ำใหม่สั่งกินแกงน้ำใหม่บ่หมดแล้วมื้อนี้
ผ่าน หน่อไม้กับแกง
สั่งก็บ่กินแล้วน้ำใหม่เนาะ
<laughs> ให้เลือกกินแล้วแหละมือสุดท้ายเพิ่นสิมาเฮ็ดเวียกนำแล้วมื้อนี้ บื้อนี่หยุดแล้วมื้ออื่นนี่เราอะ
แต่ว่าสิบุกมาแหละมื้ออื่นบ่มาแล้วว่ะ
พอดี บืนหยุด ไปเข้าดอกเข้าดาวได้แล้วอะ อันนี้มื้ออื่น ตอนแรกมันจะสิเข้าห้องแล้วเฮาอากาศเย็น เข้าห้อง
ก็เข้า
เขาสองคนพอเนาะ หมาเขาหลายคนเนาะเขาสองคน
กับเราสองคนนั่น
สาม
สามคน
สามคนพอลูก เขาสองคนลูกนะสะ
ลูกก็อยู่นั่นไม่เท่า
บ่อยู่ได้กลางคืน
ฝากไม่เท่าเอ้ยมื้อนี้มื้อมันดีได้มื้อนี้ว่าสิ ขอเขาดาวก่อนมื้อนี้
กลางคืนบ่ยอมอยู่เลยแม่น้องพิง
ต้อนรับปีใหม่เขาสิ
ส่งท้ายนะ
ลงท้ายปีเก่ารับปีใหม่
มารับพัก แต่ละปีเขาบ่เคยว่าอยู่ฮอดเที่ยงคืนจักเทื่อเลยเขาเจ้าว่ารอทานจุดพลุจุดหยัง
การชื่อบักกะโพกแค่น้ามาแรกเนี่ย
ขอเงินพร้อมได้มื้อนี้นะ
ขอเงินพ่อมบ่
มาเพื่อเด้อ
เออ
ข่าวดาวไหม
ไม่เห็น
เขาได้ค่าน้ำกรดน้ำก้อนเขาได้
หนาวที่จะกินอยู่ว่าน้ำก้อนนะ
แต่ผมกินน้ำลังก็เปิดไว้เลย
ไม่เห็นอันนั้นผักนะ
เออจะบอกลาย เจ้าก้อนใหญ่มาจัก
ผมเลือกเอาก้อนใหญ่แล้วเลือกก้อนหมูเนาะ
อ่าเนาะก็เลยจังว่ากันตอนเพิ่นได้ เดี๋ยวเบิกเงินหั่นน่ะ ถือมาอยู่บ่วันนี้เนาะ เขาดาว
ห้องเราแต่เช้ามีแต่มากิน
กำลังสิเอาเขาเทใส่ห้องบัดนี้
เออเนี่ยข้างนอกเนาะ
อันนี้คือกองนี่ช่องห้องนี่บ่ตัวนี่
แม่น
โอ้กองนี่ห้องนี่ กองตัวข้างนอกนี่ อืม
เด้อ
กำลังมา
เจ้าเนาะ
กินกัน
ทึมทึมอยู่ เอามาตู้
กินนี่เราก็เอาอยู่กิน
ขอเงิน เสียค่าเหล้า
โอ้ยยำมันหอดยำมัน
โอ้
ขอเงินไปเสียค่าห้อง
เออเพิ่นคือใส่ทึมๆแล้วจ้ะกู
เสียค่าเหล้าเลย
ไอ้แล้วว่าขอเงินในเรื่องมันนี่นะว่าเขาได้เสียค่าน้ำก้อนแล้ววะ
เออ
อ๋อน้ำสิกินอยู่ว่าน้ำก้อน
แม่น้องหนิงบ่ได้ซื้อมาบ่น้ำก้อนมื้อนี้
ขอเงินไปซื้อน้ำก้อนแล้ววะ
อืม
แล้วยังงานว่าเนาะยังบ่เริ่มได้
เนาะ
เอาเพิ่นเบิ่งเบิ่งเพิ่นนานาเบิ่งผลงานก่อน
ใครอยู่ขอเงินไปซื้อน้ำก้อนคือสิ
คือยัง
ไปเยี่ยมกับห้องแม่เขาบอกให้
โอ้
แล้วเรากำลังปรับ ไฟในห้องนี่นะ
แห้งแล้วว่าแถวนี้นะเหยียบได้แล้วว่านี่
เดี๋ยวได้เห็นประเทศบ้านอยู่
เนาะ โอ้ แย่ปั๊บนี้
เกิดก็ วันนี้ที่ตัวนี้เราว่า วันนี้เฉพาะพืชนี่ก็สิเมาแล้วเลยวันนี้
อืม แล้วยังสามห้องนี่บ่
เพิ่นพัวเด้
โอ้เงินครัวพร้อม
หกโมงแรงเมื่อวันนี้เรา
หกโมงแรงก็ยอมนะมันนี่เนาะเอ้เดี๋ยวให้แล้วบ่
เออเนี่ยแต่ยังคั่วห้องน้ำมันเนี่ย
อ๋อ
น้ำปลาเนี่ย
ห้องน้ำอืม
ปลายังสิเดินถอน
น้องพอ
เพราะว่าต้องเดินท่อเดินหยังก่อน
เออพอก่อนนะ
ห้องน้ำมัน
เอาจะพาเราไปนะ
เล่นช่วงนี้ช่วงช่วงที่โลกแล้วบ่เนี่ย
แม่น
อ๋อ สิเริ่มแล้วบ่เนี่ย
เรื่องแบบนี้
สิเริ่มแล้ว
การหัวหน้าจักมันหยุดหยุดจักมันได้มากครับ
อ๋อบ่ยัดตักจะเป็นคนยุ่
แม่น
โอ้
ไอ้เราเป็นคน ยังเขาเดิน
ว่า
กวาด
แผนกแผนกไผแผนกมัน
แผนกไปแผนกมา เขาเขาแผนกมันเป็นกำลังใจเด้อเขาเด้อ
แม่น
แม่น
แทงแทงไปน้อง
แต่งแต่งสิ
เอาเด้อ
การ
อุดบอดต้นตะบัด
ฮะ
โอ้
เติมได้เติมได้เติม
เติมเข้าไปก่อน
เติมได้กับข้าวเติมหมดแล้ว
ถ้าได้เข่าถ้าได้เข่าแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วมันออกเนี่ย
สาวแหล่บ้านนาขึ้นเวทีอยู่พุ่น
ผู้ผู้มีอะไรมีเราเติมลายน่ะ
เอาอะไรบ้างหน้าก็ถ่ายมา
ผลเฉลยว่านายหลังว่า
อ๋อคือขึ้นเวทีอยู่พุ่นพุ่น
นี่คืออ๋อนี่เขาห่อ ของร้านห่อนะ
ว่าเราต้องตักใส่เนาะคอยนึกคอยนึกว่าเราสิ ผสมแล้วก็ ไหลลงไปเลยนะ
ตักเทเลย
อืม
ปวดได้ลง
โอ้
กินนัวๆหน่อยเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกจะทิ่มนะ
โอ้โห
ทิ่มมือด้วยเลยว่า
นัวด้วยดี
นัวๆหน่อย
ทิ่มมือดู
บึ้ม
ทำไมทำไมทิ่มหนึ่งทุกไง
หมูเห็นเนาะ ปึ๊บ
เอาไม่ไม่ได้ได้ได้
แน่นอน
โยกห่างมาดิ
แป้นห้องในจังน้อย
ได้สั่น
ไหลเยอะ
โทษนะเขียววองสิ
โอ้ใช่เลย
เนื้อตัวอย่างกันนะ
เข้า
ญาติ
อืม
แค่ขั้นเข้าแค่นี้ส่วนแบบนี้
กันเลย โอ้ทีนี้ก็ย้อนทั่วนั่นนี่ก็บ่ยากเลย ไหนก็พยายามจับ ทั่วในช่วงใหม่
แม่น ส่วนแบบนี้แหละเนาะถือว่าผ่านงานมาหลายนะ
ถือว่าทั่วตรงของมูลไหน
เออ
ช่วงหนึ่งป้าอยู่พุ่นช่วงหนึ่งนะ
อืม
เอาแบบผู้แป้นะ
ไปแบบ
เป็นดราม่าแหละ เราบาทนี้เนาะ เทเขาให้หู เอ่อกาดก่อน วันนี้ตู้เอ้ยพลาดได้
โอ้ยอย่า
อาจจะได้สองรอบ ห้องหนึ่งนี่ประมาณจักรอบวะเนี่ย
โมโหเลยตัวนี้บ่เคยนับ
อืมมีแต่เขากะให้มันเต็มไม้ที่เขาเสียบไว้
มีแต่กาเป็นตอบเป็นเบาเนาะ
อืม
มีสามเตาเพื่อต้องเตาแล้วก็น้ำมันบาง
เนี่ยเพิ่นทั้ง ทั้งเพิ่นตอกไม้ไว้อยู่นี่
แม่มันเต็มไม้แม่นพอดี
คือทำเพียงไม้ไว้นี่
ไปดอกมันอยู่ในห่ม
อืม
แม่น ครับอยู่แล้ว
เราก็ตักนะ
เมื่อวานที่จะเหือจะจะข้าว
<laughs> โอเคเนาะ ไปสามรอบ ก็ห้องนี้ก็ปรับไว้แล้ว เสียบไม้ไว้แล้วไม่แต่เอาข้างในแล้วแล้วก็มาห้องนี้บัดนี้ นี่นี่ก็เราเสียบไม้ไว้อยู่รูปรออยู่ วันนี้อาจสิเมาให้แล้วเราอ่ะ อืม อืมมีไฟบ่อาบน้ำ
ไปบ่ก่อนนี่
ฮะ
ผู้ผิดเด้อ
อาบอาบผู้ทิศบ่
แม่
อ่าผู้ทิศ
<laughs> เออฟังได้อาบผู้ทิศ
เออ
อาทิตย์อาทิตย์นี้ยังบ่ยังบ่ฮ้อนเดี๋ยวยังบ่ได้อาบดิ
แม่น
แต่พอฮอดอาทิตย์นี้เพิ่นว่าเซ็นไปอีกหัวโย
คุณทิศไหน
เป็นซองเลยบัดนี้
ว่าคุณทิศที่เลิกนี่
อืม
เอาไปไหนแล้ว
ไปคือเอาแล้ว ลงแล้วบ่
ผมลงยันว่าจะคุณตรงนี้
โอ้เดี๋ยวต้นมา ต้มเตือนไป
ในรถ
หืม
รถอยู่ในนั่นบ่อยู่
รถอยู่บ้านบ่
เออ
ทางรถ
เป็นสากที่บ้านดิ
ไปที่ได้หลายกันมาก็ได้ประหยัดหลาย
จะจะนักเราอ่ะ
โอ้ ขอตื้ม
ขอเติม
ขอตื้มเราอ่ะ
เห็นว่าเพิ่นว่าขอตื้มน่ะ
ขอตื้ม
เออ
อืม อ่าเห็น ใกล้เขามาเลยเจ้าเขามา แล้ว
หมอจะได้อยู่เลยได้แบบนี้
หมอจะได้อยู่แหละ เทพื้นก็อยู่ได้เลยนี่
เออเทพื้นปิดด่านนี่กันเนาะ
แมน
ตัวโอเคนะบ้าน
เอามาก่อนหน้าตัวเรียบร้อย
โอ้ยถ้าขอซ้ำหนึ่งอยู่ได้ก็ใส่บ้านก็ได้
จังมันจังไม่ได้เปิดพัดลมเนาะ
มันมีราคากว่า
ลมจีเย็นเลยเนาะ
อากาศขาดเขาตัดเอา
มันว่าอยู่ได้ก่อนนะ
อ๋อ น้ำเทของนะเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะหน่อยยังเบิ่งน้ำเพิ่นอีกเทื่อนึง
เดือนเห็นทำไมพี่
ให้เพิ่นนั่นก่อน
ถ้าได้ก็มุ่งแล้วเลย ไม่ขึ้นอยู่โลด
อืม
ประเทศหลายหลัง เทน้ำหลัง
ว่าสบายเวลาโลด
เออ
บางงานก็เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไปน้ำมัน
นอนไปน้ำบ่
ขึ้นนอนก่อนเฮ็ดไปน้ำ
ไปน้ำขึ้นไปนอนน้ำ
ขึ้นอยู่ก่อน
แม่น
เฮ็ดน้ำหลัง
มันนี่เนาะ
พอได้แล้วราคาครับ
สิเร่งมือมานี่เร่งมือปิดจ็อบตัวส่วนเทพื้น แต่ว่าทีนี้ก็สิเดือนนี่ก็สิเป็นห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำยังไม่ได้เดินท่อ ห้องน้ำนี่สิกีหลังจากที่ว่ากลับมาหลังปีใหม่ อืม
เราจะนอน
แม่น หลังปีใหม่ กลับมา พอเบิร์นก็หยุดไว้แล้ววะ ไปไปเดี๋ยวไปเบิ่งทางแม่น้องนิงก่อน มีทั้งสบุนซื้อซีดมาโลนึงเนาะ มาให้ทางแม่น้องนิงเพิ่นเช็ดชูสร้างกินแหละ ไปสิ่งงัวเผา ไปมาให้เพิ่นห่อผัก ซอยจุซอยจ้ำเอา ลาบกินเรื่อยได้แล้วอ่ะ ปูนนี่ก็ สิพออยู่หรอกเนาะ
คิดว่าดีนะเดี๋ยวนี้
พอดีเลย พอ ประเทศพื้นก็ยังนั่นอยู่ เอามาไว้เบิดเลย
โอ้นี่ก็
ยังเฮินครัวนี่ได้นี่
นั่นเนาะ
แม่น อืม คุณผักบัวผักหอมแล้วก็
เดี๋ยวมาแบบสดๆเลย
แบบสดๆเลย
กินเลย
เพื่อน เนี่ย
เอาสิแกงหน่อไม้พ่อมบ่
เลย
เออ โอ้ คักแล้วนี่เนาะ
เลย
แกงหน่อไม้ไร อืม
พี่ดายันชะบุญบริมาก็เลยว่าสิแกงหน่อไม้สู่สางกิน
อืมต้มยังไงนะต้มเพี้ย
บ้าน ต้มเพีย ต้มเพียสิ
ไก่พ่นไก่สิมันสิกินเพิ่นยังย่าง
เลย
เนาะย่างแล้วก็แบบว่าย่างแล้วก็ซอยกินเลยล้นนะครับ
เลย
ค่ะ เอาไว้ ย่างไว้เดี๋ยวเขาจะไปซอยแล้วมันเป็นไข่สิ
โน
มีแต่เขาก่อยเจียวก่อยย่างไว้ลากพักไว้
โน ว่านนี่หันตำหมักถั่วกับทอดไข่
พักแล้วนั่นก็
ยันว่าสร้างบ่ได้มาเมื่อวานเดี๋ยวไปเตรียมหุ่นกิน
อืม เพราะว่าเพิ่นมาเพิ่นเอามื้อนี้เด้เพิ่นสิมื้อสุดท้ายมื้อนี้
เลย
เนาะ ไปเดี๋ยวเลาะเบิ่งรอบๆก่อน รอบๆเขาไหมไปสิไปเลาะเบิ่งรอบๆก่อน
ไม่นี่เขามาใส่สายไผ่เมื่อคืน
อืม
ใส่ดอกไผ่เมื่อคืน
ไปไปข้าง วันนี้พวกไม้นี่ก็มีแต่หาเก็บรถนี่
ได้
เราว่างๆนะเก็บเรียนไว้หมองไรหมองหนึงเพอบ่ได้ใช้ได้บัดนี้ นะเอาว่าบ่อยากให้ปวกขึ้นเฮือนก็บ่ต้องใกล้เฮือน
คนมาแต่เช้าคนมาแต่ทางหนา
อืม เอาเอาเอาไว้ห่างๆไว้แบบแอบฟังพี่ก็ได้แต่ว่าไว้ใกล้เฮือนน่ะปวกสิขึ้นเฮือน
ว่าเสียวางกลางไว้ทางนี้เขาจะไม่เสีย
อืม
อยากเขาดึงออกไป
บ่บ่ไว้ก็แยกกลางมันยางมันบ่งาม
ไม่ใช่ค่ะ
มัน เอาไว้เฮือนพังนี่ก็ได้แต่ว่าบ่ให้เอาแอบอันนั้น
เลยให้สิเอาไม้ห้องก่อน
อืมแต่ว่าถึงก็เอาไว้ถ้าว่าบ่มีต้นไม้นี่เอาไว้หว่องช่องนี่เนาะ ดีงาม อ่ะ
ได้ไหม ได้หมด
ว่าไอ้บัดถึงเงินเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้ สมมุติว่า ขึ้นเฮือนเนาะยางมันบ่งามนะยางไม้อยู่ใกล้กับเฮือน
เลย เลย
มีแต่เคลียร์มันห่างแล้วนี่ ประตูนี่จะได้เฮ็ดพี่ได้นี่บ่ได้บ่แม่นนิ่งไอ้จอน มันเฮ็ดอันน่ะอยู่พุ่นนี่มันพอดีหอมเนาะก็เจาะอยู่
เขียนใหม่บอก
เอาย้ายแล้วบ่พูน่ะ
ได้แล้ว
อืมย้ายไปไส โอ้ย้ายพุ่น
เลย
บ่บ่เห็น
เนี่ยไปได้สามมื้อละ อันเนี้ยถ้าบัดง่ายยังกว่าจากสิเอาไปถ้าสิไปเดี๋ยวนี้ยังมันบ่มีบ่อนไว้
อืม
จะไฟมันดอนใส่
อืม แล้วบัดนี้มีแต่ว่าทั้งสร้างเพิ่นสิเด้งมือเทพื้น แล้วบ่อื่นก็บ่ได้มาแต่เพิ่นหลังปีใหม่เพิ่นได้เราอะ
เลย เลย
สิมา แต่เบิ่งก็สิได้ทอดคันคันใดเรามื้อนี้ สิบ่ได้ยามเด้งมือแล้วเราอะเนาะ ไปใช่มีแต่ว่าคลิปนี้สิพักก่อนเนาะ เดี๋ยวจังว่ากันพ่อพี่น้องเอ้ยน้ำแมวนิ่งเด้อ
เลย
โดยอ่ะสบายดีเด้
สบายด
อเนาะโดยไป
ี
คลิปนี้สิขอพักเบรกก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งทั้งสร้างเพิ่นกำลังลงมือเทปกเทพื้นเนาะ อ่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อใหญ่ใจดีหลายๆเด้อเนาะที่ได้ชดช่วยทางครอบครัวของน้องหนิง ตลอดมาตลอดไปก็ขอให้พ่ออยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพ่อเด้อโดยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดีสบายดี